สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปกันที่ทีมบ็อกเซียไทยก็ประเดิมคว้าชัยชนะนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียที่พัทยาประเดิมเปิดฉากแข่งขันเป็นวันแรกในวันนี้ครับ การแข่งขันกีฬาบ็อกเซียระดับภูมิภาคพัทยา สองพันยี่สิบห้า World บ็อกเซียเอเชียโอเชียเนียแชมเปี้ยนชิพเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าพัทยาโรงแรมรอยัลคลิฟระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้มีนักกีฬาบ็อกเซียจาก สิบหก ชาติในภูมิภาคเอเชียโอเชียเนียเข้าร่วมประลองฝีมือครับ พร้อมการนำทัพนักกีฬาไทยโดยเจ้าเจมส์วรวุฒิแสงอัมพานักกีฬาบ็อกเซียเจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ครับพิธีเปิดจัดขึ้นอย่างสมเกียรติโดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยากล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเน้นย้ำถึงเป้าหมายในการยกระดับกีฬาบ็อกเซียให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นและสร้างโอกาสให้นักกีฬาจากทั้ง สิบหก ประเทศได้แสดงศักยภาพ พร้อมด้วยพลโทอิสระวัชรประทีป ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน และนายอนุสรณ์พิมพ์งาเลขาธิการสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน สรุปผลการแข่งขันในวันแรกประเภท บี ซี สอง นักกีฬาไทยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมรอบแรกครับวรวุฒิแสงอัมพาชนะนักกีฬาจากคาซัคสถานขาดลอย สิบสองต่อศูนย์ ภาคภูมิลินชุมชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สิบหกต่อศูนย์ ขณะที่หญิงเดี่ยว บี ซี หนึ่ง สุบินทิพมณีพ่ายกับอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสี่ และ บี ซี สอง หญิงสตนันท์พรหมศิริ ชนะมองโกเลียในช่วงไทเบรกนะครับหลังจากเสมอกัน สี่ต่อสี่ ในเวลาปกติครับ รัฐภาควิไลโรจน์อดีตนักแข่งโมโตทูคนแรกของไทยและในฐานะ brand ambassador ร่วมยินดีกับ ไอ อาร์ ซี ครบรอบ ห้าสิบห้า ปีในเมืองไทยครับ ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์อดีตนักแข่งโมโตทูคนแรกของไทยและในฐานะ brand ambassador ไอ อาร์ ซี ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของบริษัท Inoue Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ ไอ อาร์ ซี ผู้ผลิตยางชั้นนำจากความร่วมมือระหว่างทุนไทยและญี่ปุ่นได้จัดงานฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีแห่งการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับภายใต้แนวคิด Driving Sustainability ตอกย้ำบทบาทการเป็นผู้ผลิตยางที่เน้นความยั่งยืน ผ่านการบริหารจัดการโดยผู้บริหารจากทั้งสองฝั่ง ที่ร่วมทำงานอย่างเหนียวแน่นตลอดกว่า ห้า ทศวรรษนะครับพร้อมกันนี้ได้มีการเปิดตัวยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด Radial สมรรถนะระดับสนามแข่งสำหรับ Big Scooter นะครับตอบโจทย์ทั้งนักขับขี่สายทัวริงและผู้ใช้งาน ในชีวิตประจำวันอีกด้วยวาระฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ไอ อาร์ ซี ยังได้ส่งมอบหมวกกันน็อก ห้าหมื่นห้าพัน ใบเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเดินทางและขอบคุณลูกค้าคนสำคัญทั่วประเทศพร้อมยืนยันจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อคิดค้นสรรสรรสร้างนวัตกรรมคุณภาพและส่งคุณค่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ยั่งยืนของทุกคนบนทุกเส้นทางครับ